บึนบึนบึนเด็กน้อยสองคนก็เล่นด้วยกัน จะไป จะไปวัดสวนดอกแล้วครับ บืน บืน บืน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  bye bye หน่อยค่ะ ผู้โดยสาร bye bye หน่อยค่ะ จะไปวัดสวนดอกสวัสดีค่ะ ผู้โดยสารสวัสดีค่ะ บืน บืน บืนอย่าขับเร็วนะครับผู้โดยสารอย่าขับเร็วโอ้โหอย่าขับเร็วนะครับ อย่าซิ่งนะคะ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆค่ะ อย่าขับซิ่งนะคะ วืนดืน วืน อย่าขับซิ่งนะครับโชเฟอร์ โชเฟอร์อย่าขับซิ่งนะเดี๋ยวพี่มันจะตกใจนะครับ บืนจะไปวัดสวนดอกแล้วครับ บืน อะบืนอะดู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 ขึ้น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 เนินแล้วครับขึ้นเนินแล้วครับเอาชื่นใจผู้โดยสารหน่อยครับเอาละเอาละ อืน ดืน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 ขับช้าช้า ขับช้าช้านะครับไหนผู้โดยสารบ๊ายบายหน่อยค่ะ ผู้โดยสาร พี่ใบบัว พี่ใบบัวเอา ว้าวว้าวว้าวคนขับรถไม่ขับรถเลยครับคนขับรถจะแวะลงไปเติมน้ำมันหน่อยครับ